กลับมาร่ำรวยอีกรอบหนึ่ง นี่คือความลับ ของมนุษย์ที่คนทั่วไปไม่ทราบนะครับฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่า ให้กลับไปบ้าน แล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสามครั้ง เช้ากลางวันแล้วก็เย็น คิดบวกซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่องเจ็ดวัน เพียงแค่เจ็ดวันเวลาเจอเรื่องลบให้ตัดทิ้ง รับรู้ว่าไม่เอา คิดแต่เรื่องบวก เจ็ดวันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมองเขาพบว่าทางเดินของแอ็กซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับ ใหญ่ขึ้นนะ เหมือนกับเปลี่ยนทางน้ำใหม่ จากเส้นทางน้ำเดิมที่เดินแต่ลบๆเครียดๆเศร้าๆเป็นทางน้ำใหม่ มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น และ แข็งแรงขึ้น เนี่ยคุณผู้ชมดูครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงประสบความสำเร็จต่อเนื่องล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่ทำไมคนที่ล้มเหลวก็ล้มเหลวอยู่นั่น เป็นนักกีฬาแพ้ก็แพ้อยู่นั่น เป็นเกษตรกรปลูกพืชก็จนอยู่นั่น เพราะในสมองของเรามันสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมา ฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยน ลองไปทำดูครับคุณผู้ชมครับเขาบอกหนึ่งสัปดาห์จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าความคิดลบๆความเศร้าความเครียดเดิมๆเนี่ยมันหายไป มีเรื่องที่มีความชื่นชมยินดีมีเรื่องที่เป็นความสุขความดีใจความหวังเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีจะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า ทุกข์ไม่เป็น ไม่รู้จักทุกข์ เจอความทุกข์แล้วตัดได้ทิ้งได้ เลิกได้แล้วคิดแต่เรื่องความสุขเขาบอกเมื่อเวลาคิดถึงความสุขมองด้านบวกครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์มนุษย์ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทอธิบายกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งความเชื่อครับ บอกว่าทันทีที่คิดด้านบวกคุณส่งสัญญาณด้านบวกออกไปยัง จักรวาล ก็แปลว่าคุณกำลังดึงสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตจะมีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณคิดด้านลบค้าขายแล้วเจ๊งแน่ ยังไม่ทันค้าก็เจ๊งแล้วครับแต่ถ้าคิดด้านบวกสำเร็จมาครึ่งหนึ่งสิ่งบวกๆจะเข้ามาของที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้มากขึ้นดีขึ้นเรียนไม่เคยเก่งก็จะเก่งขึ้นเพราะเรามั่นใจเรามีเป้าหมายเนี่ยครับนี่คือความสำคัญของ ความลับ ของสมองมนุษย์คนประสบความสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตรงนี้ครับเขาบอกลองฝึกดูเพราะคนอเมริกันหลายคนทำแล้วประสบความสำเร็จมาถึงได้ ขึ้นบนอินเทอร์เน็ต เผยแพร่ไปต่างประเทศแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ